โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว เกมผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีแพ็คอัปเดตเข้ามาไม่รู้เรียกว่าแพ็คเก่าหรือแพ็คใหม่ได้นะผมเพราะว่าจริงๆพี่ไม่เคยเจอแต่ทุกคนอาจจะเคยเจอมานะผมนั่นก็คือแพ็คไดโนเสาร์ Day นั่นเองนะผมว้าว นี่เลยครับผม โอ้โหเป็น Dinosaur Day Tour นะผมแพ็คนั่งรถเล่นที่พี่เคยพูดถึงนะผมก็มาใช้แค่หนึ่งร้อยเงินเขียวเท่านั้นครับผมไปลองกัน จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเหลือเวลาอีกสองวันนะผมทุกคนก็เล่นตามกันได้นะฮะเผื่อใครอยากแบบผู้เล่นใหม่เนาะอยากได้การ legendary ครับผมก็มาลองเล่นดูได้ โอ้โหเอาตัวกลางแล้วกันเนี่ยมันต้องครึ่งบกครึ่งน้ำอะ แต่เราไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวอะไรอะดิ เราเลือกตัวที่เลือดเยอะ damage เยอะไปก่อนแล้วกันครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องธาตุคงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเจอตัวอะไรไง เราไม่มีกินพืชเลยเอาไปสักตัวแล้วกันครับผม มามีอยู่แค่สามแมตช์เท่านั้นนะผมทุกคนไปจัดครับผม แมตช์แรก เฮ้ย โอ้โหอะไรวะสเตโกโอ้โหเลเวลเป็นพันเลือดสองหมื่น บ้าไปแล้วโอ้โหแล้วสามแมตช์ตัวจะมันโอ้โหมันจะไปพอยังไงวะเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวนะ เป็นการลองตัวก่อนละกันนะผมทุกคน อ๋อไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย รอบแรกมาจัดครับผม โหยนึกว่าจะเด้งซะแล้วครับผมเห็นค้างนานๆเฮ้ยโอ้โหแล้ว damage มันเยอะกว่าเลือดเราอีกโอ้โหไม่ได้ดูรู้งี้เอากินเนื้อมาแดงก็ดี อย่างน้อยน่าจะเก็บได้สักสองแต้มครับผมแต่อย่างเงี้ยไม่รอดครับผม โดนไปก่อนเลยร่วงครับผมร่วงแต่เริ่ม โอ้โหแล้วแล้วยังไม่มีแต้ม แบบนี้เย่ครับผมเย่ของจริงอะ อุ้ยดูดิสเตโกตีพี่แบบแค่สองแต้มคือตุยครับผมนี่ขนาดกินเนื้อนะเนี่ย เมกาโลเลเวลหกสิบเจ็ด โอ้โหสะดุ้งไปแล้วหนึ่ง <laughs> เฮ้ยพี่ต้องยอมเสียสองตัวเลยเหรอวะ เอาละผมเราเล่นแพ็คนี้เราถึงได้ตัว เลเวลที่มันแบบเกิน max นะผมโดยปกติเราไม่มีทางได้เลเวลเกิน max เนาะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมส่งถึงสวรรค์ โอ้โห เฮ้ยมันยากอยู่นะเนี่ยโอ้ยนี่แค่รอบแรกแต่มันมีสามแมตช์ไง สามแมตช์ครับผมไปก่อนสเตโกว้า เวิบง่ำปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม เฮ้ยตึงเฉย อะไรวะ คือด้วยปกติอ่ะมันเป็นแพ็คโอ้โหนั่งรถเล่นไม่น่าตึงขนาดนี้ครับผมมา เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้โหรอบนี้มีสองตัวแล้วเป็นกินเนื้อด้วย อายาไม่น่าจะรอดแล้วครับผมแต่จะไปให้มันถึงรอบที่สามแล้วกันทุกคนจะได้ดูว่ามีตัวอะไรไปครับผมจัดนะ โอ้โหตึงจัดๆครับผม เรียกว่าตึงจัดๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมันก็ไม่เท่าไหร่ครับผมมันแค่เงินเขียวหนึ่งร้อย เงินเขียวหนึ่งร้อยไม่เสียดายหรอกครับผมแต่เสียดายตรงว่าโอ้โห มาพี่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแพ็คนี้มันเป็นอะไรมีจะมีตัวอะไรครับผม แล้วไม่รู้ว่ารอบหน้าเรามาเล่นอีกทีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวพี่วันนี้พี่เล่นในสองแพ็คสองรอบแล้วกันครับผม รอบนี้พี่ว่าไม่น่าจะผ่านเพราะตัวหมดก่อน เอาละ ไปนอนก่อนไม่เป็นไรโมโนไม่เป็นไร รอบนี้แค่ลองตัวแล้วกันครับผมทุกคน ไม่น่าจะรอดว่ะจริงๆรอบท้ายยาวอะไรไปสู้อ่ะเอ้ยถ้ารอบท้ายมันตัวตัวต่อตัวก็น่าจะไหวครับผม โอ้โหโยกเลยดีเดียวฮะ ทีเล็กเองจะกล้าห้าวหาญเกินไปละ เองจะกล้าห้าวหาญเกินไปละเพื่อน เวโรตีลงมาก็น่าจะตบเราล่วงอีกโอ้ <laughs> อะไรวะไดโนเสาร์ day one ของไดโนเสาร์มันไม่ใช่หรอกเพื่อนมันไม่ใช่แล้ว โอ้โหไม่ได้เสียดายเงินเขียวเลยครับผมเสียดายที่ไม่ทันรู้เหลี่ยมของ เอ ไอ นี่แหละสี่มา ขอยาไม่ตีแบบนี้ด้วย เราต้องเสี่ยงตบไปเลยครับผม ขอโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม เฮ้ยเหลือสองตัว เหลือสองตัวยังพอไปสู้ได้ครับผมถ้ารอบสุดท้ายมันมาแค่หนึ่งตัวนะเฮ้ยทำไมเครื่องพี่สะดุดแปลกๆวะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมจะเอาอะไรไปสู้สองตัวแล้วโหอีกตัวหนึ่งจะไม่รอดแล้วซาโก้ <laughs> ลูเก้ลูกก็จะไม่รอดแล้วเราไปจัดครับผม ไปดู step เอ ไอ ก่อนละกันครับผมทุกคนเดี๋ยวอย่างที่บอกพี่เล่นให้สองรอบเลยเออแต่ถ้าสองรอบไม่ชนะอีกอะ ไม่ชนะก็ปล่อยมันไปได้ไหมแพ็คเนี่ย <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหวเฮ้ยแต่พี่ตีเนี่ยมันจะได้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากได้สุ่ม legendary ครับผม เอารามาส่งเจ้าดอนลงมาแล้วครับผมและ damage สี่พันห้าโอ้โห คือนี่แหละครับผมใครอยากเก็บ legendary ก็เก็บได้เอ้ยแต่มันจะให้ตีรอบสองหรือเปล่าถ้าแพ้รอบแรกแล้วคือ แพ็คมันอาจจะหายเลยหรือเปล่าครับผม ถ้าไม่มีตีรอบสองก็ว่า <laughs> ว่าเลยครับผม เอาละฮะ โอ้ย บล็อกได้เว้ยแต่ มันไม่น่าจะได้อยู่นานครับผมยังไงตัวเนี้ยเราก็ต้องทิ้งทวน เจ้าตาโก้ทิ้งทวนแน่นอนครับผม โอเคตอนนี้ยังกันได้อยู่ตอนนี้ยังกันได้อยู่แต่ยังไงก็ต้องทิ้งทวนครับผมอย่างที่บอก แล้วตัวเดียวไม่มีทางชนะสามตัวแน่เพราะค่าพลังแบบโอ้โหไม่ได้โดดจนหวือหวาอะไรขนาดนั้นครับผม มา ฟึบ โอ้โหเรียบร้อยครับผม แรเป็นอย่างนี้ เออ เกยังจะต้องเก็บไว้อีกเหรือ แค่นี้ข้าก็ไม่ชนะแล้วเพื่อน <laughs> โอ้ยยังจะเก็บไว้หนึ่งแต้มอีกแค่นี้ข้าก็ไม่ชนะแล้วไปนอนปึ๊บปั๊บ บับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะเอาละฮะดิโล ยังไงดิโลมันถ้ามันเก็บไว้ก็จบเออไม่เก็บครับผมไม่เก็บแต่ก็จบเหมือนกันครับผม คือเราจัดการได้แค่ดิโลแหละทุกคนคือรอบนี้มันแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมไปนอนบับเรียบร้อยครับผม โอเคแบคิโอ เอาอะไรไปชนะวะถามจริง คือมันไม่ได้อยู่แล้วครับผม อันนี้ไม่ใช่ว่าพี่แบบยอมแพ้นะแต่มันเหมือนถูกบังคับให้ยอมครับผม บับเรียบร้อยไม่เป็นไรลูกพ่อเจ้ากระดอง โอเคก็จบไปครับผม แพ้ฮะ โอ้โหเราได้จับเจ้ากระดองมาเล่นครับผมเดี๋ยววันสักวันพี่ต้องฟิลมาแน่นอนมา ขอให้ได้ตีต่อแล้วกันนะอย่าเพิ่งทิ้งแพ็กไป ไม่ใช่ให้เล่นรอบเดียวล่ะเพื่อน ขอแก้มือหน่อยเถอะ โอเค ให้แก้มือครับผมหนึ่งร้อยเงินเขียวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอบนี้พี่จะเลือกตัวแบบดีๆแล้วก็จะเล่นแบบดีๆนะแต่ ถ้ามันสุ่มตัวใหม่มาแบบมันไม่ใช่ใช้ step ตัวเดิมอย่างเงี้ยก็พี่ก็แพ้อยู่ดีครับผม ขอให้มันใช้ step เดิมแล้วกันนะ รอบแรกมันต้องใช้กินเนื้อเยอะหน่อยเพราะว่าตบสเตโกต้องทิ้งทวนตัวหนึ่งครับผม แล้วก็รอบสองกินเนื้อรอบสามต้องเหลือตัวสักสองตัวแบบเลือดเต็มๆด้วยนะ มา ขอแบบเน้นๆ ตัวเดิมเถอะ โอเคครับผมสเตโกแบบเดิม สวยงามครับผมเลือด damage เยอะเหมือนเดิม นี่แหละแค่สองตัวพอไปจัดครับผม ยังไงเราก็จะทิ้งตัวหนึ่งอยู่แล้วครับผม ซึ่งถ้าไม่ทิ้งตัวหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยฮะที่จะเก็บมันครับผม แล้วตัวเราก็ถ้าไปถูกเฉลี่ยเลือดอย่างเงี้ยมันก็เล่นยากครับผมถ้าไปรอบใหม่เนาะ เอาละครับผมตีแค่หนึ่งเพื่อโอ้โหอุตส่าห์กันอยากให้มันตีสอง โอเคครับผมอย่างน้อยมันก็กันหนึ่งแล้ววะ เออโอ้ตีหนึ่ง เพื่อ เพื่อนโอ้โห เก็บจานแล้วครับผมมันไม่สุดอะมันไม่สุดอะเพื่อน เออตีมาแบบนี้เลยเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค นี่ครับผมรอบแรกให้เราชาร์จไปเลยครับผมถ้าเราเก็บแต้มได้สี่แล้วนะผมเอาเทคนิคนี้ไปครับผม อย่างน้อยเสียหนึ่งตัวก็ยังดีกว่าเสียสองครับผมปึ๊บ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  เรียบร้อยไม่เป็นไรเมกาโลลูกพ่อทำดีมากมาแล้วครับผมพี่อินโดแรปเตอร์ มาแล้ว ส่งมันลงไปนอนสวรรค์สเตโกเลือดหมื่นเก้าเหรอ <laughs> เลือดเยอะไปเพื่อนเลือดเยอะไปฟึบ บับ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 เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผมโอ้โห สวยงามมา โอ้โห ตึงจัดจัดครับผมแพ็คนี้แพ็คที่แบบมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยนะแต่ตึงครับผมมารอบสอง ยังแบบเดิมครับผมทุกคนอย่างนี้สวยงามฮะเราก็เล่นเหมือนเดิมครับผมเอาตัวหนึ่งอ่ะมันต้องมีตัวหนึ่งอ่ะแทง คือตัวหนึ่งต้องยอมครับผมทิ้งทวนไปเลยเนาะมา น่าจะไหวจัดครับผม เออเดี๋ยวนะขอคำนวณก่อนครับผม <laughs> บนเยอะก็ไม่ได้ มันมันก็เป็นแพ็คที่ตึงอยู่นะอย่างที่บอกครับผม โอเคตีตีสองครับผมโอ้โห แต่ ถ้าเลือดเหลือมากกว่า damage มันสักหน่อยหนึ่งจะดีมากครับผม คือเราจะได้แบบให้มันตีอีกหนึ่งแต้มได้อะ โอ้ยแล้วมัน มันยังจะเก็บไว้อีกเหรอ เพื่ออะไรเพื่อน เพื่ออะไรก่อน นั้นเรายังไม่ boost แล้วกันนะผม ถ้า boost ไปเลยมันอาจจะเก็บชาร์จหรือเปล่า โอเคมันไม่เก็บชาร์จครับผมมันกันไง สาม ตีหมดสามเลยเพื่อน โอเคตีสามครับผมเรียบร้อย โอ้โหแต่เราการเสียแต้มหนึ่งเสียดายครับผมแต่ไม่เป็นไรอะยังไงมันมันจำเป็นใช่ไหม รอบรอบสองเนี่ยเราต้องพยายามเสียแค่ตัวเดียวครับผม โอ้โหอย่างนี้ดีเลยครับผมไม่ตีแบบนี้เรามีโอกาสตอดเลือดอีก สบายแล้วไปโอ้โห กันสองโอ้โหเสียดายครับผม เฮ้ยเสียดายว่ะถ้ามันแบบเอ้ยถ้ามันไม่กันนะหือ ล่วงไปแล้วครับผม โอเค อ่าอย่างนี้เดี๋ยวนะมันเหลือหนึ่งแต้มใช่ไหม มันเหลือหนึ่งแต้มครับผมทุกคน โหยแต่ไม่อยากให้เวโรซีลงมาตีเยอะนะ ขอให้มันเอามากันเถอะหนึ่งแต้มอ่ะอย่าชาร์จนะขอร้องเถอะเพื่อน ถ้ามันชาร์จมันจะมีห้าโอ้โหเรียบร้อยตู โอ้โห เอาละครับผมโอ้โหมันมีห้าถ้ามันตีหมดอย่าตีห้าขอร้อง ไม่งั้นเลือดเราจะน้อยลงไปอีก โอ้โห ตูโดนทุกจอดเลยเพื่อน เอ้ย เอ ไอ มันเป็นคนยังไงวะ มันเป็นยังไงของมันวะเฮ้ยบับบับบับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ถือว่าพลาดนะแบบนี้ถือว่าพลาดมากครับผม โอ้ยพี่ว่าจะเหลือเลือดเยอะๆซะหน่อยรอบท้ายครับผม โอ้ยแล้วเราเหลือ ถ้ามันเหลือเลือดเยอะกว่านี้เราเอาซาโก้มาแทงไอ้เจ้าดินโลได้ครับผม แล้วก็ดิ้งทวนโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ครับผมมาจัดครับผม กลายเป็นเวเลซีแรปเตอร์ต้องมาแทงครับผมและโอ้โหซาโก้เลือดเหลือนิดเดียว เลือดเหลือนิดเดียวแบบนี้ครับผม ไอ้ยาโอ้โหไม่รู้ทุกคนจะแบบเจอตัวแบบพี่หรือเปล่านะผมน่าจะเจอเหมือนกันหมดเนาะ เพราะว่าพี่เล่นสองรอบก็เจอเหมือนกันหมดครับผมแต่ตอนนี้มันเก็บไปแล้วอะโอ้โห โอ้โหดีนะมันกัน แต่รอบนี้ถ้ามันตบสองพี่ต้องเอาไปชาร์จเมื่อกี้อะ อ้าวโอ้โหแบบนี้สวยงามครับผม โอ้โห ดีนะมันไม่ตีครับผมไม่งั้นคือเราได้แค่สองแต้มเองนะ คือเรามีชาร์จแค่สองครับผม เอาละแต่ตอนนี้เรามีสี่แล้วครับผมสถานการณ์พลิกผันโอเคตีสี่ด้วยสวยงามสวยงามครับผม มาซาโก้มาแล้ว เดี๋ยวให้ซาโก้ตบไปก่อนครับผม ยังไงก็ต้องทิ้งทวนครับผม พี่อินโดแรปเตอร์ก็เลเวลน้อยเลือดน้อย damage น้อยโอ้โห เอาละฮะพี่อินโดแรปเตอร์จะเก็บไอดอนไหวโอ้โหไอดอนก็ เลือดมันเยอะเหลือเกินเว้ย โอ้โห ไอเอาเราทุกช็อตเรียบร้อยครับผม เอาละฮะตอนนี้เจ้าดอนมันเหลือหนึ่งแต้มด้วยครับผมไม่รู้ว่ากันหรือชาร์จ แต่ถ้าเราจะตีเราก็ต้องตีเผื่อใช่ไหม เพราะถ้าไม่ตีเผื่อแล้วมันยังโอ้โหมันยังอยู่รอดนี่จบเลยครับผม ขอให้มันอยากไปชาร์จขอแค่นั้นแหละไม่งั้นเบคิโอตีแล้วดูเบคิโอครับผมถึงจะลดทอนเลือดก็น่าจะตีโอ้โหพี่อินโดตายในสองแต้ม โอเค เอ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้ โห <laughs> ลุ้นจัดครับผม โอ้โหลุ้นจัดเลยฮะ เฮ้อ ลุ้นจนเสียงแหบมาได้ตอนเนี้ย โอเคสวยงามครับผมโอ้โห ชนะนะเนี่ย ไปครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไปนอนเจ้าแบกิโอ โอ้โห เอ ไอ จะมาฉลาดกว่าเราได้ไงวะบึบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมโอ้โห สวยงามมาก โอ้โหลุ้นจริงๆครับผมต้องบอกว่าลุ้นจริงๆอะคือแพ็คมันไม่ได้แบบได้ของดีอะไรมากครับผมแต่ก็โหยทำให้เราแบบมันและตื่นเต้นได้ครับผมก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับผมสำหรับแพ็คไดโนเสาร์ Day Tour ขอให้ผู้เล่นใหม่ได้ legendary ทุกคนนะผมมาจัดนะ อือ legend ของพี่แดงแจ๋มาเลยวะ <laughs> โอ้โหตีตั้งยากลำบากเสียเงินเขียวไปสองร้อย ให้ระดับเลก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครอยากตีเหลือเวลาอีกสองวันนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ลองไปตีกันได้เนาะผู้เล่นใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน